ขุดหลุมแล้วก็ พี่ เหยียบไอเนี้ยเหยียบช่วงกระพกนี้นะเหยียบให้แน่นเลยช่วงเนี้ยแล้วก็ดินใส่ธรรมดา
อืม
แล้วก็ได้ประมาณสัก20 วัน20 วันพี่ปาด ขึ้นมา เอามีดคมๆเลยนะปาด
เขาปาดหน่อมันเลยปาดต้นมันเหรอ
ปาดต้นเลยแล้วมันจะแตกขึ้นมาใหม่
อ๋อ
ปาดได้เฉียงไหม
อ่า
ปาดเฉียงเฉียง
ปาดเฉียงนะ
มีดคมๆเลยมีดตะขอคมๆอ่ะ
อืม
ครับ
แล้วก็สมมติว่าเนี่ยนอไม่เท่ากันนะ เวลาปลูกหรือว่านอใหญ่อย่างนี้นะต้นเล็กเนี่ยใส่ปุ๋ยก็อีกสัก2 หน2 งวดต้นใหญ่ใส่งวดเดียว
อืม
อ๋อต้นใหญ่
ช่วยต้นนี้เลย
นี่ถือว่าต้นใหญ่ไหม
ก็มีบางทีนอใหญ่มีไปเนี้ยมันจะเท่ากันหมดเลยตอนเนี้ย
ปุ๋ยคือปุ๋ยอะไรครับ
ส่วนมากก็ใส่พวก25 17ของเรือใบ
25
คุยสูตร
ปุ๋ยสูตรอะ25 10 25 17ครับ
ปุ๋ยสูตร
25 7 7
25 25 77
แล้วก็ใส่พวกขี้ไก่แกบ
อืม
ผสมกับพร้อมปุ๋ยเนี่ยเหรอ
ไม่ต้องใส่ตะหากเลยกองโขนก็ได้ กองไว้ข้างๆอ่ะ
กองไว้ข้างๆอืม
เวลาใส่น้ำนี่มันจะกินเอง
ข้างๆอือฮึ
อืม
ล่างไปกินเอง
อือฮึ
ไอ้มีน
ประมาณ 20 วันนี่มันก็เป็นใบแล้ว
จะเอาต้นมะนาวสักต้นไหม
2ใบ 3ใบเนี่ยใส่ได้แล้ว
มันต้นมันใหญ่นะคะแกเอาสองต้นมัน
ใส่ 25 17ก่อนสักทีเงี้ย
ไปที่ตั้งนั้นเราต้องเอาดินถมไหมกลบไหม
บ้านแกไม่น่ารอด ปีหนึ่งอะ
เอาตั้งไว้
เอาต้นเดียวก็พอต้นใหญ่มันออกใหญ่มาก
ไม่ต้อง ดินคม
แล้วการให้น้ำอะไรต้องให้ยังไง
30 เอง
ก็ระบบน้ำนี่มันกล้วยนี่มันก็ชอบน้ำเหมือนกันนะ7 วัน
แต่ว่ามันจะต้องไปไอ้นี่อยู่ ไปพัก
7
5 วัน
10 วันแล้วมัน
วัน
อะไรแบบเนี้ย
ถึงจะแตกออกมานะ
ปล่อยย้าย
อ๋อ
นี่ถึงกิ่งนะ
แห้งเกินอ่ะจะชุ่มๆหน่อย
อ๋อก็5 วัน10 วันก็ให้น้ำทีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ไอ้กล้วยนี่ลองบำรุงดีๆนี่ประมาณ 8เดือน
อยู่ที่ไร่อะมะนาวต้นมะนาวเขาออกลูก
8 เดือน
7
อืม
แบบ
เดือน8
ออกลูก
ออกลูกใหญ่แล้ว
เดือนนะ
อ๋อ
แบบออกลูกเยอะอะ
อืม
เท่าแพะ
สมมติว่าตกเขือตกอะไรนะ
วันนี้นี่ถ้าเป็นกิ่งมา
เท่าแพะ
ที่แถบสวนแถบบ้านนี่เขาจะไม่เอาตีนเตาไว้นะ
เออเขาทำมา
ไม่
ตัดตีนเตาทิ้งเลย
30แต่ว่ามันแบบ
ติดเตาคือ
คือว่าหวีสุดท้ายเพื่อนเนี่ยมี2-3 ลูกอ่ะ
ว่าต้นที่เขาปลูกไว้อะเมื่อก่อนเขายังมีลูกใช่ไหม
มันจะไปมันไม่ไป
อืม
เอาไปมันก็จบแค่นั้นเอาอย่างนี้
เลี้ยงลูกบน
อืม
ไปแล้วมันไปแตกเป็นต้นดีกว่า
เลี้ยงช่วงบนเลย
อ่า
เพราะตลาดตอนนี้เขาไม่ซื้อกันตีนเตาอ่ะมันขายยากไง
อ๋อ
อืม
เอาหวี
เดี๋ยวเอาไปเผื่อแกต้นหนึ่งนะ
หวีใหญ่
สวยๆกันเลยหวีใหญ่กันเลยอ่ะ
เพราะว่า
หวีใหญ่หวีใหญ่นี่ต้อง
แต่นี่มัน
เออ
เด็ดหัวปีก่อนเนี่ย
ตัดไปตัดปี
ตัดหัวปีตัดหัวปีไว้ครับไว้จนนั่นแล้วรักษาวิธีการรักษาของมันนะ ที่เมื่อเป็นลูกใหญ่ตัวนั้นน่ะเราต้องตัดแต่งตัวอะไรไหม
ไม่ต้องก็ตัดใบมั่งใบแห้งใบอะไรอ่ะ
มันมีแต่เรื่องอะน่าจะดึกอะเพราะต้องลงกล้วยอีก
ตัดใบแห้งใช่ไหม
กล้วยนี่บางทีมันก็
แต่
น่าจะดึก
เป็นพวกโรค มียาด้วยมียาฉีดนะ
ตัวเนี้ย
ต้องยาฉีดพวกสกอร์กับยา
อืม แกโทรไปหน่อยสิแกใจแข็ง
ฉีดใบเหรอ่ะ ฉีดใบลูก
ครับผม
ฉันนั่นเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวฉัน
ก็โทรมาถามได้
ก็
ฉีดช่วงบ่ายช่วงอะไรอ่ะ
ครับแต่ถ้าในพื้นที่ไม่ค่อยมีปลูกบางครั้งโลกมันก็ไม่มี
หาจุอ่ะ อืม
ไม่ใช่ฉีดช่วงที่ว่าตกเขือนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตกเขือนี่จะฉีดไม่ได้ละฉีดตั้งแต่
หรือว่า
ผมมันเป็นข้างในอ่ะ
เล็กๆอ่ะ
แม่
ฮะ
ผมมันเป็นข้างในกินอ่ะเป็น
อ๋อนั่นนอนนะนอนที่ว่าให้เอา
นั่นหนอนอ่ะ
ฟูรันดัน
จุ ฟูรดานหรือว่าจ
ฟูรันดานั่นถึงอุยู่
มยาฆ่าหนอนงั้นไปว่าจุ่มไปก่อนนะแล้วไปปลูกอ่ะแต่
ฟูรันดัน
อืม
บางคนเขาหยอดฟูรดานเลย
อืม อืมอืม
ช้อนกาแฟไหมพี่ตักโยน
ครับครับ
ก่อน
อัดวิดีโอเลยใช่ไหมเนี่ย
ปลูกอ่ะ
ครับ
ครับ
ต้นเอ็นหน่อยนะให้ต้นมันเอ็นก่อน
เหนื่อยใจ
แล้วเอาไม้ค้ำ
แล้วก็ไม้พาดขอเลยพาดตรงช่วงเขือมันนะ
ครับ
แล้วผลักต้นช่วยนิดนึง
อืม
บางคนไปพาดเลยต้นยังไม่เอ็นนะมันเป็นสีไปสีก็ไม้อ่ะแล้วลูกเสีย
ลูกเสียเลย
ลูกตาย
ต้องให้มันเอ็นสักนิดนึง
เอ็นตรงนิดนึง
มามันก็จะเอ็น
มันเอ็นเองแต่เนี้ยมันเอ็นไม้ก็รับไว้
ไม้รับแล้วตอนนี้เราตัด
ไม้รับแต่นี้ก็ประมาณ 70-80% ก็ตัดได้
พอตัดมับเราก็ตัดต้นทิ้งเลย
ไม่ต้องเต็มร้อย ต้นทิ้ง
ไอ้ระหว่างที่ข้างๆนี่มันออกลูกอ่ะ
เอาไว้หนึ่งอีกได้
หนึ่ง ได้หนึ่งกอ
พวกนี้คัดออกหมดเลยเนี่ยนอเลี้ยงเนี่ยคัดออกหมดเลยแต่ขยายได้อีก แล้วมุดเราเครือซองเนี่ย
อ๋อ แต่เราทิ้งไว้หนึ่ง
เอาทิ้งไว้หนึ่ง ทิ้งไว้หนึ่งแล้วก็พูนโขนใหม่ใส่ปุ๋ยเหมือนเดิม
เหมือนเดิมอ๋อครับ
เหมือนเดิม
ทุกการแตกยอดอ่อนเนี่ยที่เดี๋ยวมันจะแตกอย่างนี้นะเนี่ยมันจะแตกต่อเนื่องเลยพี่เนี่ยแตกแล้วพี่ก็ใช้ชีวภาพ
หรือจะวางเป็นไอ้นี่เลย
ไหลเลยกล้วยเนี่ย
ไม่มีปัญหา
อ๋อ2 วันอยู่ได้2 วันอ๋อ
ได้2 วัน3 วันไม่เป็นไรกล้วยหอมไม่ตายยากกับเพื่อน
อืม
สมมติว่ามันตายนะมันจะแตกนี่
มันก็ออกมาอีกอ่ะ
มันจะแตกนอกนี่เนี่ย
มันก็ออกอีกอ่ะ
อ๋
แตกนอกข้าง
ก็ออกอีก
อ
สมมติเราไปโดนนอนกินนะไม่ต้องไปขุดทิ้งนะเดี๋ยวมันจะแตกนี่เลย บางคนที่เอาไปเนี่ยไปผ่าซีซีกเลย
ใช่ผมผ่าซี
ผ่าตี
คือมันจะออกแบบนี้ไงมันจะออกเป็น
ตา
อืม
หน่อขึ้นมาตลอด
นี่นี่นอนี่ เนี่ยนอเนี่ยมันจะออกมาเนี่ย
อ๋อ
ครับ
ใช้ได้หมดเลยแล้วก็แต่งนออื่นทิ้งแล้วเอาเลี้ยงไว้นอใส่ปุ๋ย
อืม
ไม่ตายกล้วยนี่ตายยากกับเพื่อน
ไล่หัวปีนี่พี่ทิ้งหรือพี่ค้ำเพื่อไม่ให้มันล้มแล้วต้องการที่ลูกเก็บลูกแล้วจะเก็บลูกนะเขาใช้ไม้ค้ำอันหนึ่ง
อ่า อ่า
ปกติใช้สองคือค้ำแต่เปลืองไม้
อืม
เปลือง
แต่มันใช้อันเดียว
อันเดียวลำเดียวลำเดียวเลย
อันเดียวค้ำยังไงฮะ
กล้วยเวลามันจะตกเขือน้ำจะเอ็นงี้ก่อน พี่ก็เนี่ยหาต้นเงี้ย
ห่างจาก50ให้ค้ำใช่ไหม
อะไรกระแทกลงไปถ้าแค่นี้นะไม้ลึกอ่ะ
ให้มันเข้าไปเลยใช่ไหม
ปักที่ดินอ่ะ
อ๋อเอาดินจากนี้มาดิน
ปักที่ดิน ปักที่ดินแล้วก็แนบต้นขึ้นไปเลย
ให้แนบร่น
แนบต้นขึ้นไปแล้วก็เอาเชือกยาบเนี่ยมัดตรงกลาง
มัดจากไม้
ต้นอ่ะ
มัดรัดไม้ใช่ไหม
มัดกับต้นเลยมัดกับไม้ด้วยต้นด้วย
อ่า
ต้นลำเดียว
ครับครับไม่ให้มันล้มแบบนี้ไง
แม่มลม
เพื่อต้องการลูกไงไม่
อ๋อ
ไม้นี่มันจะนั่นของมันเลยอะมันจะรับเขือได้
ให้มันล้ม
เอ๊ะหลังจากที่เขาออกเครือออกลูกแล้วเนี่ย7-8 เดือนเนี่ย แล้วต้นเขาจะตายเขาจะออกเครือใหม่ไหม
ต้องตัดทิ้ง
ต้องตัดทิ้ง
ออกคือออกครั้งเดียว
ครั้งเดียวแล้วเลี้ยงนอสองนอเนี่ยมันจะใหญ่กับเพื่อนอยู่นอง
ครับ ทิ้งเดียว อ่า
พี่เอาไว้นอสองเลยก็ขุดข้างๆเนี่ยไปขยายพันธุ์ใหม่
อ่
หน่อ
ขุดนอมา
า
สองหมายถึงว่าถ้ามันออกหลายหน่อใช่ไหม
เอาไว้นอเนี่ย
เอาหน่อใหญ่
เอานอใหญ่กับเพื่อนเลยไว้นอง
เอาไว้หน่อใหญ่หน่อเล็กเราก็ไม่คัดทิ้งหมาย
คัดไป
คัดไปปลูกที่อื่น
ปลูกที่อื่นขยายนอใหม่แล้วก็กบ
อืม
แล้วกบก็ ทำปุ๋ยเหมือนเดิมใส่ปุ๋ยเหมือนเดิมใส่ปุ๋ยตรงนั้น
ใส่ปุ๋ยใส่อะไรขี้ไก่แกบอะไรเหมือนเดิม
ที่ไก่เก็บ
อืม
โอเค
โอ้ลงตัวเลยพี่เรามีขี้ไก่แกบ
ก่อหนึ่งก็6-7 นอแล้ว
โอ้ได้แล้วเนาะ
ถูก
ขยายได้เยอะเลยเป็นสิบ